ครับเราให้ดูเป็นคู่ครับเป็นรูปหยดน้ำก็สวยนะครับพลอยสตาร์ คู่นี้เราไปทำต่างหูก็ได้ทำเป็นจี้ทำเป็นแหวน ทำเป็นจี้เม็ดหนึ่งทำเป็นแหวนเม็ดหนึ่งทำถ้าตามต่างหูก็คู่หนึ่งก็ได้ เป็นพลอยดาว มีแสงนะครับมีแสงทั้งสองเม็ด เหลือบ เป็นพลอยสตาร์ ทำต่างหูสวยมากแต่คนไม่รู้จักนะครับ ทำเครื่องประดับสวยมากแต่คนไม่รู้จัก วันนี้เราเลยให้ข้อมูล เป็นเรื่องพลอยสตาร์ไว้เยอะๆบอกสตาร์ สตาร์ในวงการบันเทิง นักสตาร์นักร้องสตาร์ ดารา นี่เป็นดาตาตาตาของพลอยนะครับเป็นราชินีเป็น ราชาแห่งพลอยของจังหวัดจันทบุรีครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์